พรานเพชร เจ้าอาคม ประพันธ์โดยกฤษอาคม บทที่ 2แสงแดดยามสายจับยอดไม้ใบหญ้าหยดน้ำค้างที่เกาะตามใบยังสะท้อนแสงริบระยับ เสียงนกกายังขับขานระงมไปทั้งไพรผสมกับเสียงน้ำเซาะแก่งหินในลำธาร มันเป็นเช้าที่งดงามเหมือนทุกเช้าของชาวบ้านหนองหง มานานแสนนาน ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังหาของป่าพูดคุยหยอกล้อกันไปตามทางหาบฉลอมใส่ใบไม้สมุนไพรลูกไม้สุก รอยยิ้มเสียงหัวเราะทุกอย่างกำลังจะถูกกลืนไปโดยร่างดำทะมึนที่โผล่มาจากหลังป่าทึบ เสียงของมีคมกระทบก้อนหิน ทุกคนชะงักก่อนหันไปมอง ชายแปลกหน้าร่างสูงหน้าตาดุดันเต็มไปด้วยรอยสักเส้นลายปริศนาเส้นสีดำเข้มลากผ่านหน้าผากลงมาถึงแก้มข้างหนึ่ง ขณะที่อีกด้านทาด้วยสีแดงสดเหมือนเลือดเส้นผมรุงรังดวงตาลุกวาวเต็มไปด้วยเพลิงแห่งความกระหาย ในมือของมันคือดาบยาวคมวับน่ากลัว มันแสยะยิ้มกว้างจนเห็นฟันเปื้อนเลือดเก่าแห้งกรัง มันเริ่มขยับก้าวเข้ามา หนีเร็วหนีเร็ว ชายคนหนึ่งร้องลั่นด้วยความตกใจ สีหน้าซีดเผือด ไม่มีใครรอใครฉลอมกระจาดของป่าทั้งหมดตกกระจาย เสียงฝีเท้าเต็มไปอย่างตื่นตระหนกถึงล้มลุกคลุกคลานก็ยังตะเกียกตะกายหนีเพื่อเอาชีวิตรอด คนที่ยังตามติดเหมือนพยัคฆ์ต้อนลูกแกะเข้ามุมอับ ส่งเสียงหัวเราะเย้ยหยันของคนร้ายสร้างความหวาดผวาให้เหยื่อที่กำลังหนีตายกันอย่างโอลหม่าน <laughs> พวกเอ็งหนีข้าไม่พ้นหรอก คมดาบมันตวัดใส่อากาศเสียงดังหวีดหวิวไม่ผิดเสียงปีศาจกำลังกระหายเลือด แล้วหนึ่งในคนที่หนีก็ถูกฟันเข้าที่ไหล่เลือดสาดกระเซ็นใส่ใบไม้เขาล้มลงใบหน้าเยเกพบพิษความเจ็บปวดที่เกิดขึ้น แต่ก็ยังกัดฟันลุกขึ้นวิ่งหนีและไอ้มือเพชฌฆาตก็ไม่ได้ฟันซ้ำเหมือนมันจะสนุกกับการค่อยๆไล่ฆ่าเสียมากกว่า เสียงตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยดังเข้ามาทางหน้าหมู่บ้าน บางคนสะดุดหนาม บางคนกลิ้งล้มเลือดซิบแต่ไม่มีใครกล้าหยุดรอความตายจากคนที่ยังตามไล่ล่าเอาชีวิตเหมือนจะไม่กลัวเกรงอะไรทั้งสิ้นแต่กลับยิ่งคึกคะนองมากยิ่งขึ้น จังหวะนั้นเองที่เจ้าทิวลูกชายหัวหน้าหมู่บ้านกับเจ้าแดงเพื่อนเกลอเดินมาทางหน้าหมู่บ้านแล้วได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังก้อง พวกเขาชะงักแล้วก็ต้องผงะเมื่อชาวบ้านกลุ่มหนึ่งวิ่งผ่านมาด้วยสีหน้าตื่นตระหนกทุกคนวิ่งหนีราวกับถูกสัตว์ร้ายหรือสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นไล่ล่า และที่พวกชาวบ้านเตลิดหนีอย่างสุดชีวิตก็ปรากฏตัวในฉับพลัน ชายแปลกหน้าร่างสูงผิวกร้านผมเผ้ายุ่งเหยิงใบหน้าทาสีคาดดำแดงเป็นเส้นเฉียง ดวงตาลุกโชนด้วยเพลิงฆ่า ในมือถือดาบยาวเปื้อนเลือดแห้งกรัง นี่เอ็งไล่ฆ่าชาวบ้านทำไมวะ เจ้าทิวตะโกนเสียงกร้าวพร้อมชี้ดาบใส่มัน ผู้ที่มากับความเหี้ยมไม่ตอบมีเพียงรอยยิ้มเสยะเผยเห็นฟันที่มีคราบเลือดติด เจ้าแดงกลืนน้ำลายก้าวถอยหลังครึ่งก้าวใจสั่นไม่ใช่เพราะกลัวตายแต่เพราะความรู้สึกบอกว่า นี่ไม่ใช่คนธรรมดา ไอ้ทิว ข้าไม่แน่ใจว่ามันเป็นคนหรือเปล่า เจ้าแดงกระซิบเบาๆใบหน้าเริ่มถอดสี มันมาคนเดียวอย่าไปกลัวมัน เจ้าทิวกัดกรามแน่นดวงตาแววแตกประกายมันเป็นลูกชายหัวหน้าหมู่บ้านไม่อาจปล่อยให้ศัตรูรุกรานเอาชีวิตคนเล่น ทว่ายังไม่ทันที่จะตั้งท่ารับเต็มที่ศัตรูก็พุ่งเข้าใส่ เสียงดาบปะทะกันสนั่นสะเก็ดไฟกระจายรุนแรงจนมือเจ้าทิวสะท้าน เจ้าแดงรีบเข้าไปช่วยแต่แรงของมันมหาศาลเพลงดาบดุดันน่ากลัวเจ้าทิวเซถอยหลังมือชาหนัก ในขณะที่เจ้าแดงดาบแทบหลุดจากมือ ถอยก่อนไอ้ทิวแรงมันอย่างกระช้าง เจ้าแดงเริ่มถอดใจแต่เจ้าทิวไม่ยอมถอยหากปล่อยศัตรูเข้าไปในหมู่บ้านได้ต้องมีคนตายอีกแน่ ดังนั้นเจ้าทิวจึงปักหลักกัดฟันสู้ไม่ถอยแม้แขนจะเริ่มล้า และเจ้าแดงก็เสียท่าถูกมันฟันเฉียงใส่แขนก่อนถีบซ้ำกระเด็นลงพื้นนอนจุกแทบสำลักอากาศ แดง เจ้าทิวร้องเสียงหลงจะพุ่งเข้าไปช่วยแต่กลับถูกมันถีบใส่ยอดอกจนล้มฟาดหลังไปอีกลาย สองหนุ่มนอนหมดแรงดาบหลุดมือร่างสูงใหญ่ของนักฆ่าค่อยๆย่างเข้าใกล้เสียงหัวเราะของมันเย้ยหยันเย็นยะเยือกคมดาบวับในมือมือมันเงยขึ้นพร้อมฟันลงที่กลางตัวเจ้าทิวเจ้าทิวหลับตาแน่นคิดว่าชีวิตคงจบสิ้นลงตรงนี้แล้ว แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น มีบางอย่างถีบร่างไอ้นักฆ่ากระเด็นจนเซไปหลายก้าวมันหันควับดวงตาลุกวาวด้วยความเดือดจัด ชายหนุ่มคนหนึ่งยืนถือดาบขวางอยู่ตรงหน้า ไอ้เพชร เสียงไอ้แดงร้องลั่นอย่างตกตะลึงเจ้าทิวลืมตาขึ้นเห็นภาพที่ไม่คาดคิด เจ้าเพชรหลานชายตะพรมยืนสงบนิ่งอย่างเตรียมพร้อม ฝ่ายนักฆ่าคำรามลั่นโกรธจัดราวกับเสือที่ถูกขวางเหยื่อมันง้างดาบเตรียมเข้าเล่นงานอีกครั้งแต่เพชรกลับยืนนิ่งร่างไม่ไหวติง ไอ้เพชรระวัง เจ้าทิวร้องเตือนคิดว่าเจ้าเพชรคงตกตะลึงกับใบหน้าที่น่ากลัวของไอ้นักฆ่าจนช็อกขยับตัวไม่ได้ ฉับพลันนั่นเอง ร่างสูงใหญ่ใบหน้าเหี้ยมกระโจนเข้ามาคมดาบในมือฟันใส่เจ้าเพชรอย่างบ้าคลั่งแต่เจ้าเพชรตวัดดาบรับได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ไม่มีการสะท้านไหวต่อแรงฟันที่จงใจฆ่า สะเก็ดไฟสีส้มแลบวาบเสียงเหล็กกระทบเหล็กดังก้องสะท้าน เจ้าเพชรถอยหลังตั้งท่ารัดกุมขณะที่อีกฝ่ายย่ามใจรุกไล่ไม่หยุดปากคำรามกึกก้องฟังแล้วเหมือนสัตว์ป่าที่หิวกระหายเลือดและบ้าคลั่ง เจ้าเพชรยังนิ่งไม่ออกแรงสวนโต้ตอบ แววตาไม่ได้หวั่นกลัวแต่จ้องหาช่องโหว่ของศัตรูต่างหาก สิ่งที่ตาพรหมพร่ำสอนเจ้าเพชรก็เพิ่งได้ใช้วันนี้และเริ่มเข้าใจแล้วว่าเพราะอะไรตาพรหมถึงเคี่ยวเข็นให้มันฝึกหนักทั้งวันทั้งคืนเหนื่อยจนแทบขาดใจ เพราะตาพรหมรู้ดีว่าสักวันเจ้าเพชรจะได้ใช้วิชาที่ร่ำเรียนจากแกช่วยชีวิตคน ขณะที่อีกฝ่ายยังรุกไล่อย่างมันมือ จู่ๆเพชรก็พลิกเกมจากรับกลายเป็นรุกดาบในมือสะบัดฟาดสวนเข้าหน้าจนอีกฝ่ายผงะ มันยกดาบปัดทันแต่ไม่ทันฝ่าเท้าของเจ้าเพชรที่ซัดเข้าเต็มอก ร่างมันกระเด็นลงกลิ้งไปกับพื้นเสียงหายใจหอบเต็มไปด้วยความเจ็บแค้นมันยันตัวลุกขึ้นดวงตาลุกวาบด้วยความโกรธคำรามลั่นออกมาอย่างบ้าคลั่ง วินาทีนั้นมันพุ่งเข้ามาอีกครั้งไอ้เพชรระวัง เจ้าทิวตะโกนเตือนขณะที่เจ้าแดงได้แต่ตกตะลึงพรึงเพริด คมดาบเหม็นกลิ่นคาวเลือด พัดแหวกอากาศมาอย่างสุดแรงแต่เจ้าเพชรพลิกตัวหลบได้อย่างฉิวเฉียด จากนั้นดาบในมือของเพชรฟันฉับใส่กลางแผ่นหลัง เลือดสาดกระเซ็นมันร้องลั่นป่าหลังมันแอ่นเกร็งไปทั้งตัวและทรุดวูบลงแทบจะทันที ทว่ามันหันกลับจะฟาดคืนแต่เพชรไม่เปิดช่อง เขาขยับก้าวประชิดแทงซ้ำกลางทรวงอก ดวงตาไอ้นักฆ่าเบิกโพลงก่อนร่างจะทรุดลงกองที่พื้นเสียงสุดท้ายที่มันเปล่งออกมาไม่ใช่คำพูด แต่คือ เสียงคำรามในลำคอที่ถูกกลืนหายไปพร้อมกับลมหายใจสุดท้ายของมัน ที่หน้าหมู่บ้านหนองหง แต่พรหมกับนายจันหัวหน้าหมู่บ้านวิ่งกระหืดกระหอบมาถึงคนหนึ่งห่วงหลานอีกคนห่วงลูกทั้งคู่รู้ว่ามีคนร้ายไล่ฆ่าชาวบ้านมาจากในป่าและตอนนี้เจ้าทิวลูกชายนายจันกำลังสกัดมันอยู่ที่ปากทางเข้าหมู่บ้าน แต่ทันทีที่มาถึงสิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือศพของคนร้ายที่นอนจมกองเลือดอยู่ตรงหน้า ดวงตาของมันเบิกโพลงเหมือนมันยังไม่ตายแต่ที่สะเทือนใจกว่าคือใบหน้าของมันเต็มไปด้วยรอยสักและสีทาหน้าแบบนักรบเผ่าที่ยังคงเปื้อนเลือดสด ตะพรมถึงกับชะงักดวงตาเบิกโพลงจ้องมองใบหน้านั้นอย่างใจที่เต้นแรง แกอุทานออกมาเสียงลั่น มันมาแล้ว ทุกคนต่างหันขวับมองตะพรมด้วยความฉงนส่วนเจ้าเพชรก็งุนงง ตารู้จักพวกมันด้วยหรอ เจ้าเพชรถามแววตาของตาพรมเต็มไปด้วยความหวั่นกลัวเขาเงียบไปอึดใจจึงตอบเสียงแผ่วออกมา พวกมันคือชนเผ่านักล่า จากหุบเขาต้องห้าม เสียงตะพรมหล่นในอากาศเงียบกริบทุกคนหน้าถอดสีนายจันหันมาถามเสียงเข้ม ชนเผ่านักล่าพวกมันคือใครกันแน่ ตะพรมถอนใจหนักๆเหมือนคนที่แบกความลับมานาน ข้าเคยอยู่ในหมู่บ้านที่ถูกพวกมันบุกเข้ามาทำลาย มันฆ่าล้างทุกชีวิตแม้แต่ทารกแรกเกิดใครยังไม่ตายก็ถูกโยนเข้ากองไฟ บ้านเรือนทุกหลังถูกพวกมันเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่าน คำพูดของตาพรมบาดลึกเข้าไปในใจทุกคนภาพสยองที่ตาพรมเล่ากลายเป็นเงาแห่งความตายแขวนอยู่เหนือหมู่บ้านหนองหงทันที ตอนนี้พวกมันมาถึงที่นี่แล้ว เสียงตาพรมแหบพร่าด้วยความหวั่นวิตก ความเดือดร้อนกำลังจะเกิดขึ้น ในจันนิ่งอึ้งเจ้าทิวกำหมัดแน่น ข้าจะไม่ยอมให้มันทำร้ายชาวบ้านเด็ดขาด แต่เสียงของเจ้าแดงเพื่อนสนิทกลับสั่นเครือ ไอ้ทิวมันแค่คนเดียวเรายังรับมือไม่ไหวเลยถ้ามันมาเป็นกองทัพเราตายกันหมดแน่ เพชรกล่าวขึ้นด้วยสีหน้ามั่นคงและดวงตาแข็งกร้าว ถึงอย่างนั้นข้าก็จะไม่ยอม ถ้าพวกมันคิดจะทำลายหมู่บ้านนี้ ข้าก็จะสู้ คำพูดของเพชรทำให้ตาพรมเบือนหน้าหนีเพราะเขารู้ดีว่าเขาฝึกหลานให้เก่งเพื่อให้มันใช้ชีวิตเอาตัวรอดไม่ใช่ยืนหยัดสู้ งั้นก็ดีเลยไอ้เพชร เอ็งกับข้ามาร่วมมือกันสู้กับพวกมัน เจ้าทิวกล่าวยิ้มยิ้มเมื่อได้แนวร่วมที่จะสู้กับพวกชนเผ่านักล่าแล้ว หากแต่ตะพรมกลับร้องขัดขึ้นอย่างไม่เห็นด้วย เอ็งสู้พวกมันไม่ไหวหรอก เจ้าทิวย่นหัวคิ้วแย้งตะพรมไปว่า แต่คนร้ายนี่เจ้าเพชรเป็นคนจัดการมันนะตะพรม ศพนี้มันแค่พวกสอดแนมค้นหาเป้าหมายให้เจ้านายของมันเมื่อมันพบแล้วมันจะส่งข่าวให้เจ้านายของมันรู้ จากนั้นกองทัพพวกมันก็จะยกมาทำลายล้างทุกชีวิต จนหมู่บ้านไม่มีเหลือกลายเป็นเพียงซากกองเถ้าถ่าน ถ้าเป็นแบบนั้นพวกเราก็ตายกันหมดใช่ไหมตาพรม เจ้าแดงร้องขึ้นอย่างหวาดผวาแต่ผมไม่ตอบแต่สีหน้าและแววตาของแกบ่งบอกว่าสิ่งที่แดงพูดออกมาคือเรื่องจริง ตา ฉันว่ามันต้องมีทางแก้สิ เอ็งยังไม่รู้ว่าพวกมันร้ายยังไง แล้วใจพวกเราอยู่เฉยๆเพื่อรอความตายโดยไม่ทำอะไรเลยงั้นหรือตาพรม ในจันถามเสียงเข้ม เอ็งจะเตรียมการสู้กับพวกมันก็ทำเถอะเพราะอย่างน้อยก็ยืดลมหายใจไปได้อีกหน่อย แต่ผมพูดจบแกก็หันหลังเดินกลับไป ทิ้งความตึงเครียดเอาไว้ให้ทุกคนหาทางแก้ไขกันเอาเอง ไอ้ทิว ข้าจะไม่ทิ้งพวกเอ็งและชาวบ้านทุกคนเพื่อหนีเอาตัวรอด เพชรพูดเสียงหนักแน่นมันเป็นคำสัญญาของลูกผู้ชายที่สำนึกในบุญคุณถิ่นอาศัย แม้ว่าเพชรจะไม่ใช่คนหมู่บ้านหนองหงโดยกำเนิดแต่มันก็รักชาวบ้านหนองหงทุกคน ขอบใจเอ็งมากไอ้เพชร แค่เอ็งร่วมสู้กับพวกมันข้าว่าเราไม่แพ้แน่ เจ้าทิวกล่าวอย่างมั่นใจและนายจันก็เชื่อว่าถ้าเตรียมการรับมือพวกมันไว้แต่เนิ่นๆความพ่ายแพ้จะไม่เกิดขึ้น ไอ้เทวเอ็งรวบรวมหนุ่มๆในหมู่บ้านที่ใจกล้าและต้องการสู้กับศัตรูที่กำลังจะมารุกรานหมู่บ้านเราโดยเร็วที่สุดเพื่อเตรียมพร้อมรับมือพวกมัน จ้ะพ่อฉันจะรีบรวมคนให้ได้มากที่สุด เจ้าทิวตอบและสบตาเข้ากับเพชรด้วยแววตาที่มุ่งมั่น ส่วนเพชรพยักหน้ารับพร้อมรอยยิ้มที่แสดงให้เห็นถึงความจริงใจว่าจะไม่ทิ้งกันเด็ดขาดณเรือนของคุณเสือในหมู่บ้านชนเผ่านักล่า คุณเสือหัวหน้าเผ่านั่งอยู่บนแท่นไม้แกะสลักด้วยลวดลายกะโหลกและกระดูกมนุษย์ เบื้องหน้าของเขาคือ ขรัวเฒ่า พ่อมดผู้ใช้ยานวิเศษคุกเข่ารอคำสั่ง ข้าเรียกเจ้ามาเพราะไอ้เมฆคนของข้ามันหายไปหลายวันแล้ว เจ้าจงใช้ยานวิเศษของเจ้าค้นหาว่าตอนนี้มันอยู่ที่ไหน เสียงของคุณเสือเย็นเยือกแต่แฝงความเกรี้ยวกราดที่น่าเกรงขาม
ได้สิท่านผู้นำ ข้าจะใช้ยานข้าเดี๋ยวนี้
ขรัวเฒ่าค้อมศีรษะอย่างนอบน้อม จากนั้นพ่อมดประจำเผ่าก็หลับตาสวดคาถามนต์ดำแผ่วเบา นิ้วทั้ง10ขยับประสานรูปมือเหมือนเชื่อมต่อกับบางสิ่งในเงามืด ไม่นานเปลือกตาของขรัวเฒ่าก็สั่นไหวและลืมตาโพลงขึ้น
ข้าเห็นแล้วไอ้เมฆ มันตายแล้ว
เสียงพูดแหบพร่าแต่แฝงด้วยความประหวั่น ขุนเสือตาลุกโชน อะไรนะ เจ้าแน่ใจใช่ไหม
ข้าแน่ใจ มันถูกฆ่า
ขรัวเฒ่าย้ำขุนเสือถึงกับอึ้งไปชั่วขณะ เสียงพ่อมดประจำเผ่าพูดมาอีกเหมือนมีความประหวั่นเจืออยู่ในน้ำเสียง
ข้าสัมผัสได้ถึงวิญญาณที่หลุดจากร่างของมัน
บรรยากาศเงียบงันไปชั่วขณะขุนเสือกัดฟันแน่นเส้นเลือดปูดขึ้นขมับลมหายใจแรงและหนักราวกับจะเป็นพายุ
ใครกันที่เป็นคนฆ่าคนของข้า
ขรัวเฒ่าเม้มปากตอบอย่างระมัดระวัง
ข้ามองเห็นไม่ชัด เหมือนมีบางอย่างบังตาข้าไว้ พลังบางอย่างไม่ใช่ธรรมดา
คุณเสือลุกพรวดคำรามเสียงต่ำลอดลำคอออกมา จะดูสิว่ามันอยู่ที่ไหนหมู่บ้านใด และทันทีที่รู้ข้าจะไปฆ่าล้างหมู่บ้านมันไม่ให้เหลือแม้แต่ซาก ขรัวเฒ่าก้มหน้ารับคำ
ข้าจะรีบค้นหาโดยเร็วที่สุด
ขรัวเฒ่ากลับไปสักครู่อินคาซึ่งเพิ่งกลับมาจากการล่าสัตว์ก็ก้าวเข้ามาในห้องนั้นเห็นสีหน้าของคุณเสือผู้เป็นพ่อดูหงุดหงิดเหมือนมีเรื่องในใจจึงเอ่ยถามด้วยความสงสัย พ่อข้ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจอย่างนั้นหรือ ดาบในมือที่โชยกลิ่นคาวเลือดแม้คราบเลือดจะแห้งกรังถูกวางอยู่บนโต๊ะตรงหน้า คุณเสือผู้นำเผ่านักล่าสบตาลูกชายตรงๆน้ำเสียงแหบต่ำเค้นผ่านลำคอออกมา ไอ้เมฆ คนของข้ามันตายแล้ว มีคนฆ่ามัน คำตอบของคุณเสือปลุกแววอำมหิตของอินคาให้ลุกโชนเหมือนไฟร้อน เขาไม่ได้ตื่นตระหนกหรือหวาดกลัวกับสิ่งที่รับรู้จากผู้เป็นพ่อ แต่กำลังโกรธแค้นคนที่กล้าลองดีกับชนเผ่าที่ได้ชื่อว่านักล่าที่ทรงพลังต่างหาก ใครฆ่ามัน น้ำเสียงห้วนดุลั่นออกมา ดาบที่เพิ่งวางถูกคว้าขึ้นมาจ้องมองด้วยแววตาแข็งกร้าวราวกับว่ามันกำลังจะได้ดื่มเลือดศัตรูอีกคราหนึ่ง ข้ายังไม่รู้ แต่ข้าให้ครัวเฒ่าควานหาตัวมันอยู่ อินคากระตุกยิ้มเหี้ยมเกรียมในดวงตาแต่ประกายราวกับมีเพชฌฆาตที่พร้อมฆ่าอยู่ในนั้น ข้าส่งให้ไอ้เมฆไปสืบเสาะหาหมู่บ้านเพื่อจะล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่อ่อนแอ ไม่คิดเลยว่ามันจะถูกฆ่าทั้งที่ไอ้เมฆก็ฝีมือดียังไม่มีใครเอาชนะมันได้แต่มันกลับถูกฆ่าจากไอ้พวกมนุษย์ที่อ่อนแอ เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ ข้ารับไม่ได้ ขุนเสือพรังพรูความอัดอั้นในใจออกมาอย่างเจ็บแค้นให้ลูกชายได้รับรู้ ถ้ารู้ว่ามันเป็นใคร ข้าจะนำคนไปถลกหนังหัวมันเอง ข้าล้างเผ่าพันธุ์มันให้สิ้นซากเผาทำลายทุกอย่างที่มันมี ความเกรี้ยวกราดที่อินคาระเบิดออกมาขุนเสือไม่ขัดเพราะใจที่กำลังเดือดของเขาก็ต้องการให้เป็นเช่นนั้น เขายอมไม่ได้ที่จะโดนลูบคม ชนเผ่าของเขาจะต้องเป็นนักล่าเป็นฝ่ายเอาชีวิตพวกมนุษย์ที่อ่อนแอเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ตอนนี้รอแค่ให้ขรัวเฒ่ารู้ตัวมันผู้นั้นเสียก่อนเขาจะส่งความตายที่สุดอำมหิตไปให้มันทันที อินคา เจ้าจงเตรียมคนไว้ให้พร้อม ข้าสังหรณ์ใจว่าเร็วๆนี้ขรัวเฒ่าจะรู้ตัวฆาตกรที่ฆ่าไอ้เมฆ พ่อไม่ต้องกังวล คนของข้าพร้อมออกรบทุกเมื่อ ขอแค่รู้ตัวมันเท่านั้น ข้าจะนำความตายไปส่งให้มันถึงที่ น้ำเสียงหนักแน่นที่เต็มไปด้วยพลังความแค้นของอินคาสร้างความพอใจให้ขุนเสือสยะยิ้มสะใจออกมา เสียงลมกันโชกวูบหนึ่งดังขึ้นเสียงไม้แห้งหักข้างเรือนดังกรอบแกรบคล้ายจะเป็นลางของการล่าครั้งใหม่ที่ใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ตา ทำไมถึงไม่หาวิธีช่วยชาวบ้านให้พ้นจากไอ้พวกชนเผ่าอำมหิตพวกนั้นล่ะ เจ้าเพชรถามตาพรมเมื่อกลับมาถึงเรือนตาพรมสอนให้มันรู้จักการต่อสู้เรียนรู้คาถาอาคมจนสามารถใช้ได้อย่างเข้มขลังแต่กลับจะให้มันนิ่งเฉยปล่อยให้พวกชาวบ้านต้องเผชิญชะตากรรมร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้น
วิธีที่จะช่วยนะไม่มีหรอกไอ้เพชร สิ่งที่ข้าเห็นคือความตายและการสิ้นสลายของหมู่บ้าน มันเป็นโชคชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้
แต่ผมพูดออกมาอย่างรู้สึกปวดร้าวอยู่ลึกๆในใจ แม้ว่าเจ้าเพชรจะอึ้งไปกับคำพูดของตาพรมแต่มันก็คิดว่ายังไงก็ต้องมีทางแก้ไขสิถ้าลุกขึ้นสู้ไม่ปล่อยให้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาโอกาสรอดก็ต้องมี แล้วเราละตา
เอ็งต้องไปจากที่นี่
ตาว่าอะไรนะ เพชรเราออกมาอย่างตกใจ
ไอ้เพชร สิ่งที่ข้าสอนเอ็งจะทำให้เอ็งเอาตัวรอดได้
เจ้าเพชรนิ่งไปด้วยความรู้สึกที่หนักอึ้งแต่ผมพูดเหมือนกับว่าจะให้มันไปจากหมู่บ้านน้องหงเอาตัวรอดไปเพียงชีวิตเดียว แล้วตาล่ะ
ข้าจะอยู่ที่นี่ วัยของข้าสมควรที่จะพักแล้วแต่เอ็งยังหนุ่มแน่นยังต้องมีชีวิตที่ยืนยาวต่อไป
ไม่นะตาข้าจะไม่ไปไหนข้ารับปากไอทิวและพวกชาวบ้านแล้วว่าข้าจะร่วมต่อสู้กับศัตรูที่มันจะมารุกรานหมู่บ้านของเรา
เอ็งสู้พวกมันไม่ไหวหรอกไอ้เพชร ถึงเอ็งจะชนะพวกมันได้ ก็แค่คนเดียวเท่านั้นแต่เมื่อมันยกกันมาเป็นกองทัพ เอ็งจะแพ้และเอ็งจะตาย ข้าไม่อยากให้เอ็งมีชะตากรรมเหมือนพ่อของเอ็ง
คำพูดที่ตาพรมพูดออกมานั้นมันเป็นความรู้สึกที่แกเจ็บปวดและความรู้สึกนั้นก็ยังเกาะกินอยู่ในใจแกยังไม่มีวันหาย คำว่าพ่อทำให้เจ้าเพชรมองตาพรมอย่างอึ้งๆและอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพ่อที่ตาพรมไม่เคยเอ่ยปากเล่าให้ฟัง ตา เล่าให้ฉันรู้หน่อยเถอะว่าพ่อฉันตายยังไง เหมือนเจ้าเพชรกระแทกความปวดร้าวให้เกิดขึ้นในหัวใจของตาพรม ชายผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายสิบปีจนเข้าสู่วัยชราให้ขอบตาร้อนเผา ดวงตาที่ดูฝ้าฟางของแกเหมือนมีหยดน้ำไหลซึมออกมา
ถ้าเอ็งอยากรู้ ข้าจะเล่าให้ฟังเพราะเอ็งก็โตพอจะรับรู้เรื่องราวของพ่อเอ็งแล้ว
ตาพรมนิ่งไปชั่วขณะเหมือนพยายามทำใจกับสิ่งที่จะพูดโดยที่เพชรก็รอฟังอย่างตั้งใจ
พ่อเอ็งตายเพราะฝีมือพวกชนเผ่านักล่านั่นแหละ พวกมันแค้นพ่อของเอ็งที่ฆ่าคนของมันไป3 ศพในคืนที่พวกมันบุกเข้ามาทำร้ายชาวบ้าน พ่อเองพยายามสู้เพื่อช่วยแม่ของเองและชีวิตพวกชาวบ้าน แต่พวกมันโหดเหี้ยมอำมหิตผิดมนุษย์ พวกมันเหมือนสัตว์นรกที่ดุร้ายและกระหายเลือดที่ผุดมาจากนรกเกินกว่าที่พ่อเองจะต้านทานไหว ที่สุดทุกคนก็ตายบ้านเรือนถูกเผาทุกชีวิตกลายเป็นเถ้าถ่านในกองไฟ ส่วนพ่อของเองพวกมันเอาไปแขวนคอไว้ที่ต้นไม้เพื่อเป็นการลงโทษ
แล้วตากับข้าทำไมถึงรอดล่ะ คำนั้นของเจ้าเพชรสั่นเครือ
พ่อของเองบอกให้ข้าพาเองหนีทั้งที่ข้าก็ไม่อยากทำ
เหมือนตะพรมจะพยายามกลั้นอะไรสักอย่างที่แล่นขึ้นมาจุกอก เจ้าเพชรเผลอเกร็งหมัดจนสั่นในดวงตาของมันเหมือนจะคลอน้ำตาแต่ก็มีสิ่งหนึ่งฉาบฉายชัดเจน ไฟแห่งความโกรธแค้นคนที่ฆ่าพ่อของมันกำลังลุกโชน แล้วตาก็จะให้ฉันหนีอีกหนีอย่างไม่มีวันจบสิ้นอย่างนั้นหรือ
แต่มันเป็นสิ่งเดียวที่เองจะรอด
แล้วฉันจะรอดไปนานได้เท่าไหนล่ะตาในเมื่อพวกมันยังไล่ล้างหมู่บ้านไปแบบนี้ สักวันฉันก็ต้องหมดทางที่จะหนีแล้วฉันก็ต้องตายเพราะถูกพวกมันฆ่าโดยที่ฉันไม่ได้สู้ไม่ได้ทำอะไรให้พวกมันเข็ดขยาดที่จะมายุ่งกับชาวบ้านอย่างพวกเรา เจ้าเพชรพูดไม่ผิดหรอกในความคิดของตาพรมแต่สิ่งที่แกเห็นมันไม่มีทางเอาชนะต่อโชคชะตาที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวบ้านหนองหงได้เลย
เอ็งเชื่อข้าเถอะไอ้เพชร ตอนนี้เอ็งยังพอมีเวลาที่จะไปจากหมู่บ้านนี้
ตาให้ฉันไปแต่ตายังอยู่ที่นี่อย่างนั้นหรือ
ข้ามองเห็นโชคชะตาของข้าหมดแล้ว
ตะพรมกล่าวสีหน้ามนก้มหน้ายอมรับในชะตากรรมตัวเองยังไม่ฝืนอะไร หากแต่เพชรกลับมีใบหน้าและดวงตาที่ดุดันมันคำรามลั่นอยู่ในอกว่าจะไม่มีวันยอมแพ้ต่อโชคชะตาเด็ดขาด มันจะสู้เพื่อเอาชนะต่อโชคชะตาให้ได้